ตำนานเมืองกระบี่ ณ ดินแดนชายฝั่งทะเลอันดามันอันอุดมสมบูรณ์ มีตำนานเล่าขานถึงดาบโบราณสองเล่มที่ถูกค้นพบไขว้กันอยู่ในดิน ดาบนี้เป็นที่มาของชื่อ กระบี่ ซึ่งหมายถึงดาบนั่นเอง ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้คนเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่ พวกเขาทำไร่ไถนา และหาของป่าชุมชนเล็กๆ ที่นำโดยแก้ว ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างสงบสุข ไม่นานนักดินแดนแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงด้านช้างป่าที่แข็งแรงและเชื่อง ชาวบ้านจับช้างมาฝึกฝนเพื่อใช้งาน และส่งไปขายยังเมืองต่างๆ ช้างกลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตและเศรษฐกิจของพวกเขา ข่าวคราวความอุดมสมบูรณ์และฝูงช้างชั้นดีของชุมชนแห่งนี้ดังไปไกลถึงเมืองหลวง ในสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกฐานะชุมชนแห่งนี้ขึ้นเป็นเมือง มีชื่อว่าแขวงเมืองปกาสัย และทรงส่งข้าราชการนามว่าหลวงเทพเสนามาเป็นเจ้าเมืองคนแรก หลวงเทพเสนาได้ย้ายที่ทำการเมืองมาตั้งอยู่ที่ตำบลกระบี่ใหญ่ ริมแม่น้ำกระบี่ เพื่อความสะดวกในการคมนาคมและการค้าขาย เมืองปกาสัยเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว มีผู้คนอพยพเข้ามาอาศัยอยู่มากขึ้น มีการสร้างบ้านเรือนและวัดวาอาราม ชีวิตชีวาได้ถือกำเนิดขึ้น ต่อมาในปี พ.ศ. 2418 เมืองปกาสัยได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเมืองกระบี่ เพื่อให้สอดคล้องกับตำนานดาบโบราณที่เล่าขานกันมา เมืองกระบี่เติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากชุมชนเล็กๆ กลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญ และเป็นจังหวัดที่งดงามด้วยภูเขาหินปูนและท้องทะเลสีคราม และนี่คือเรื่องราวของเมืองกระบี่ ดินแดนแห่งขุนเขา หาดทรายชายทะเล และตำนานดาบคู่ที่กลายมาเป็นจังหวัดที่ผู้คนทั่วโลกรู้จักและหลงใหลมาจนถึงทุกวันนี้